สวัสดีครับผมเมวิทครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หญิงค่ะ
น้องเชียร์ค่ะ
วิชาเจ้าปวน คิวตากล้องค่ะ
อ่าครับผมวันนี้
ตากล้องใช่พี่ยีตาเลยลูกอยู่ตากล้อง
ฮะ ตากล้องหรือตาหัวตะคือ วันนี้เป็นวันหยุดครับพี่น้องเป็นวันเสาร์เป็นวันของครอบครัวของหลายๆคนและก็ของหลายๆบ้านนะครับผมเพราะว่าข้าราชการเสาร์อาทิตย์เขาจะหยุดกัน แต่สำหรับพวกเรานะครับผม
ไม่หยุด
ทีมงานไอวิทย์ปีหญิงนะครับผมสายครอบครัวสายห้านี่สิบ่หยุดครับผมเป็นหยังคือบ่หยุดเพราะว่าบ่แม่นราชการครับผมเอาก็ต้องไปตลาดที่เก่านะครับผมอ่าตามที่ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งหลังการทำมาหากินของพ่อค้าแม่ขายนะพี่น้อง ขยันถึงได้นะครับผมบ่ไปก็บ่ได้นะครับพี่น้องเพราะว่าที่ละครับแตกสวดๆนี่คือเป่าลูกคอกนะครับพี่น้องหลายครับแตกโคบโคบอยู่จักสิว่าจังไดพี่น้อง <laughs> ครับผมมื้อนี้เป็นวันหยุดนะครับผมก็เลยอยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตากันนะครับผมรายงานกับพี่กับน้องเฮาครับเอฟซีแต่ว่ามันนี่เป็นลมๆนะครับลมเย็นอยู่
ต้องล่มได้เลยนะ เพราะว่าพายุจะมา
แต่ว่า แม่นแม่นบ่เพราะว่าพายุสิเข้านะครับผมนี่แหละครับปัญหาของพ่อค้าแม่ขายดูเบิ่งเสียผมที่ละครับ
จะมาแมน
ลมนะครับผมเสียงลมเสียงหยังก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยพี่น้องก็สิดังแน่เพราะว่ามันอาจสิผ่าน เสียงของลำโพงของโทรศัพท์นะครับอยู่นะครับ อ่าคือเห็นเนี่ยครับพี่น้อง
รอดูอะไร
เฮ้ย เอากินขนมจังหน่อยครับพี่น้องคุยกันไป น้ำเปล่าครับผมผมจะบอกกาแฟแล้วก็พักกันนั่งลง หยมหยมหยม
มา ลมตดอีกครับ
พอดอกครับพี่น้องมืออื่นก็รวยแล้วครับผมมืออื่น
ไม่รวยบอก
พรุ่งนี้รวยวันที่สิบหกครับพี่น้องเก่งกันเต็มที่ครับผมสู้กันเข้าไปครับผม ถ้าว่างกับท่านได้ฝันเราไม่ค่อยได้ฝันครับพี่น้อง
บอกว่าไม่ได้นอนบอก
เพราะว่ายังไม่ได้นอน
ไม่ค่อยได้นอนเพราะว่ายังไม่ได้นอนนะครับพี่น้อง
ว่ายังไม่ได้นอน
นี่แหละครับ ลูกแห้งคักครับพี่น้อง บางคนตีหนึ่งตีสองท่านนอนกูคักกูคักกูคักอยู่ครับจ้าเป็นยังตัวยังนะครับ นี่มันไม่ยังครับพี่น้องมันนั่งโซเลกันคือดอก ก็นอนพี่น้อง เอฟ ซี นะครับผม สวัสดีวันเสาร์ทุกคนนะครับผมสวัสดีทุกท่านสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับ เหมือนกับพากันมานั่งชุมนุม กันครับผมเพราะว่า
ชุมนุมได้แค่วันเสาร์อาทิตย์แล้วนะ
แม่นครับ เพราะว่าเวลาเอาเอ็ดต้มขนมตอนนี้ผมเฮ็ดไว้แล้วเก้าล่ะ เฮ็ดไว้แล้วเฮาก็มานั่ง เล่นกันคุยกันในพี่น้องเฮา เคยเคยนานเลยคนนึงไอ้ใบชายจำปวน ดูครับพี่น้องเล่นครับครับ
จ้า เบิ่งเบิ่งเอาเลยค่ะ
โทรศัพท์นี่อันไรก้มบนในช่องผมเพิ่นเนี่ยผม วันขมุน เอ้ย วันนี้ก็จอดตะกินขนมน้ำโม ครับผมชีวิตของไอวิทย์จริงๆแหละครับผมกอบพ่วงผมผมสิบ่เคยไปสูงสิงกับผู้ใดครับผมผมสิหมุนอยู่แต่กกกล้วยนี่แหละ
มีไผครบ
<laughs> ไปตลาดกันมากกับคำครับพี่น้องที่เป็นทั้งที่ละ
เข้าบ้านเลยเนาะ
ครับผมเป็นชีวิตอิสระนะครับพี่ดอมนะครับเนาะเป็นคนที่แบบเรียบง่าย กินง่ายอยู่ง่าย นะครับพี่น้อง
ไงอยู่ไง
แม่น
เอาประมาณคืออยากกินต้มกินก้อยอยู่ประมาณ
ฮะ
อยากกินลาบกินก้อยอยู่ประมาณ กินง่ายอยู่ใส่สุด
แม่นบ่
หาตัวพี่น้องไง
แม่น แล้วก็มีผู้ใดยังสิบอกหยังกับเพิ่นเนี่ยบ่กับพี่กับน้อง
อ่าพี่เชียร์ฝาก
เอฟซี เฮาบ่
หนูฝากช่องเอ่อ Facebook ด้วยค่ะ เชียร์สาวมักม่วนนะคะ
อืม
ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะ
อืม
แล้วก็ช่อง TikTok นะคะเชียร์ Little Girl ค่ะ
ครับอ่ะพี่หญิงว่าแน่พี่หญิงว่าหยังแน่ฝากพี่น้องเขาแน่
ฝากด้วย
พี่หญิงก็ฝาก
ดอกหลายๆแน่บอกหลายๆแน่
ฝาก ฝากเพจของอ้ายวิทย์พี่หญิงคือเก่าล่ะค่ะฝากติดตามนำแน่
คือไปคือบ่ไปฝากไปรษณีย์
ไปไปถึงนี่
ฝากเคอรี่
มาเมนจดหมาย
ฝากเคอรี่เลย
เอ้า ครับผมพี่น้องท่านเนี่ย พูดหน่อยตะต้อยหลาย นะครับพี่น้อง พี่หญิงเราบ่ค่อยบอกว่าว่าเป็นนะครับพี่น้องว่าว่าเป็นเลย ครับผม เบ้าลูกแบบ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 
แม่นแม่นใหม่
บอก สำหรับวันนี้ผมมีอย่างนะครับพี่น้องสิไปเฮ็ดขนมต่อ นะครับมานั่งเล่นกันก็เลยเปิดกล้องกันคุยกันกับพี่กับน้องผู้ใดมีหยังสงสัยก็ใต้คลิปไว้เด้อครับพี่น้องเดี๋ยวจะไปตอบคอมเมนต์เพราะว่าอ้ายวิทย์มักตอบคอมเมนต์ นะครับเป็นจังซี่แหละครับตลอดเวลานะครับผมโอเคนะครับผมโอกาสหน้าครอบครัวอ้ายวิทย์กับพี่หญิง นะครับผมจะมาพูดมาคุยมาเล่นสนุกสนานกับพี่กับน้องมาสำหรับมื้อนี้นะครับผม สวัสดีครั
บ๊ายบา
บ
ย
บ๊ายบายลูกขายของครับ
บ๊ายบายดีครับลุกขึ้นเลย